สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนม.6 เดี๋ยวเรามาติว A Level สถิติข้อที่ 6 นะคะ เขาบอกว่าการสอบวิชาคณิตศาสตร์ การสอบวิชาคณิตศาสตร์ครั้งที่ 1 มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมด 100 คน และคะแนนเต็มในการสอบครั้งนี้ก็คือ 45 คะแนน จากการ สอบครั้งนี้นะคะ พบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบเนี่ยอยู่ที่ 30 คะแนน ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาสอบทุกคนเนาะ ก็จะเป็นมิวเท่ากับ 30 และพิสัยของคะแนนสอบเท่ากับ 10 คะแนน นั่นหมายความว่าเอา x 100 อันนี้เป็นการเรียงจาก คะแนนมากสุดเป็นน้อยสุดเลยเนาะ ครูแทน x 1 x 2 x 3 x 4 จนไปถึง x 100 เนี่ย เป็นการเรียงจากน้อยไปมากไปเลย เพราะฉะนั้น พิสัยเราจะหาได้จาก x 100 ก็คือคนที่คะแนนสูงสุดลบด้วย คนที่คะแนนต่ำสุด ซึ่งได้พิสัยเท่ากับ 10 ถ้าการสอบนี้มีการปรับคะแนนเต็มเป็น 100 คะแนนจาก 45 ปรับเป็น 100 คะแนน และปรับคะแนนสอบของนักเรียนทุกคน โดยการนำคะแนนสอบของนักเรียนแต่ละคนเนี่ย คูณด้วย2 แล้วบวกด้วย 10 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า x 1 เราก็ต้องคูณด้วย 2 แล้วก็บวกด้วย 10 ก็จะได้เป็นคะแนนอันใหม่ เพราะว่ามันจะปรับให้ได้เป็นคะแนน 100 คะแนนเต็ม 100 ข้อมูลที่ 2 ก็ต้องคูณด้วย x 2 ก็ต้องคูณด้วย 2 แล้วก็บวกด้วย 10 แบบนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง ข้อมูลตัวสุดท้ายก็คือ x 100 คูณ 2 แล้วก็บวกด้วย 100 อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลใหม่ เป็นข้อมูลใหม่ คราวนี้เขาให้เราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต แล้วก็พิสัย ที่ปรับใหม่ ก็คือให้หาอันใหม่นั่นเอง คราวนี้เรามาหาค่าเฉลี่ยอันใหม่ ค่าเฉลี่ยอันใหม่เราจะหาจาก ข้อมูลตัวที่ 1 ก็คือ 2 คูณ x 1 บวก 1 บวก 10 เนาะ แล้วก็ข้อมูลตัวที่ 2 2 คูณ x 2 บวก 10 เราก็จะต้องบวกกันทุกตัวแบบนี้ไปจนถึงตัวที่ 100 โอ้ ขออภัยนะคะ ตัวนี้ ใส่ศูนย์เกิน อันนี้ใส่ศูนย์เกิน คราวนี้มาดูที่ค่าเฉลี่ยต่อนะคะ เราก็บวกกันได้ 100 ตัวและเราก็ต้องหารด้วย 100 เพราะมีคนสอบ 100 คน คราวนี้เราไม่รู้ว่า x 1 x 2เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ แต่เราสามารถดึง 2 x 1 ดึง 10 พูดผิด ดึง 10 ออกจากตัวนี้ได้เนาะ เราก็จะเหลือ 2 คูณ x 1บวกด้วย 2 คูณ x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2 คูณ x 100 คราวนี้เมื่อเราดึง 10 ออกไป เมื่อเราดึง 10 ออกไป เราดึง 10 ออกไป มันจะได้ 10 เนี่ยคูณกัน 100 ตัว เพราะว่ามันมี 100 ข้อมูลเนาะ หารด้วย 100 ยังไม่จบ เรายังสามารถดึงออกไปอีกได้ก็คือเลข 2 เลข 2 เราสามารถดึงออกไปได้อีกก็เป็น 2 คูณด้วย x 1บวก x 2บวก x 3ไปจนถึง 100 x 100 บวกด้วย 1,000 แล้วก็หารด้วย 100 คราวนี้ถ้าเราอยากจะหาค่าเฉลี่ยอันใหม่ได้เนี่ย เราจะต้องหา x 1บวก x 2บวก x 3ให้ได้ก่อน คราวนี้ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะหาได้จากตรงไหน ก็น่าจะหาได้จากค่าเฉลี่ยอันเก่า เพราะค่าเฉลี่ยอันเก่าเนี่ยมันจะต้องหาผลบวกรวมไว้แล้ว ถูกไหม เราถึงได้ค่าเฉลี่ยมา งั้นเดี๋ยวไปหาจากค่าเฉลี่ยอันเก่าได้ เดี๋ยวเว้นไว้เติม ต่อไป พิสัยอันใหม่ พิสัยอันใหม่ พิสัยอันใหม่เราจะต้องเอาตัวที่มากที่สุด ซึ่งตัวที่มากที่สุดอันเก่ามันคือ x 100 ใช่ไหม แต่อันนี้ x 100 เนี่ยมันถูกคูณด้วย 2 แล้วก็บวกด้วย 10 แล้วก็ลบด้วยข้อมูลที่น้อยที่สุดก็คือ x 1นะคูณด้วย 2 แล้วก็บวกด้วย 10 เหมือนเดิม เราก็จะได้เป็น 10 เนี่ยมันลบกับ 10 ได้เนาะ ก็จะเหลือ 2x 100 ลบกับ 2x 1 คราวนี้ตัวเนี้ยเราก็ดึง 2 ออกมาได้อีกเหมือนเดิม ก็จะเป็น x 100 ลบ x 1 คราวนี้ x 100 ลบ x 1 เนี่ยครูเขียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วแม่เขียนไว้แล้ว นี่ตรงนี้ พิสัย x 100 ลบ x 1 เท่ากับ 10 ตัวนี้นะคะ นี่ เพราะฉะนั้นเราเติมเข้าไปได้เลย อันนี้หาง่ายกว่าค่าเฉลี่ยได้ 10 เพราะฉะนั้นเราจะได้พิสัยใหม่เป็น 20 นั่นเอง เป็น 20 แต่คราวนี้เรายังหา x 1บวก x 2ไม่ได้ x 1บวก x 2บวก x 3จนถึง 100 ไม่ได้ เราต้องมาหาจากค่าเฉลี่ยอันเก่าก่อน เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยอันเก่าได้ค่าเท่ากับ 30 เนาะที่แม่พาเขียนไว้ คราวนี้ค่าเฉลี่ยอันเก่ามาจาก x 1บวก x 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง x 100 แล้วหารด้วย 100 ถึงได้เป็น 30 เพราะฉะนั้น x 1บวก x 2ไปจนถึง x 100เนี่ย มันก็จะต้องเท่ากับ 30 คูณด้วย 100 ก็คือ 3,000 นั่นเอง เราก็เติมไปเลย คราวนี้เราได้แล้ว เราก็มาเติมลงไปในที่เราเว้นไว้ตรงค่าเฉลี่ยใหม่เนาะ เป็น 2 คูณด้วย 3,000 บวกด้วย 1,000 แล้วก็คูณด้วย 100 อ๋อ ขออภัยค่ะ หารด้วย 100 เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยอันใหม่ออกมาเป็น 6,000 บวก 1,000 เป็น 7,000 หาร 100 ก็เหลือ 70 เราก็จะตรงกับข้อที่ 2 ข้อที่ 2